อันนี้ก็อีกจุดนึงครับเนี่ยอยู่ข้างๆบัตร ข้าวโพดน้ำส้มนะครับ น้ำส้มน้ำส้มแท้เลยเนี่ย น้ำส้มแท้เลยใช่ไหม
ดูแบบสมแท้ไหมล่ะ
<laughs> ส้ม ไม่ได้ไปใส่อะไรเลยเนาะของแท้ของแท้แก้วเจ้าบาทเนี่ย มันไม่ถูกแต่ละ ของแท้
โอ้ยที่มากันไหนขนาด
ครับตอนนี้ก็อันนี้ขายไอครับเนี่ย พุทรา พิซซ่า <laughs> ชิ้นจักบาทเนี่ย
ยี่สิบห้าค่ะ
ยี่สิบห้าบาท คนคนกันไหน
คนอ่าสูงเนินค่ะ
คนสูงเนินเอาไม้ไก่แท้สูงเนินก็มีนะเวียนเสมาตั้งหลายวัด <laughs> ใช่ไหม
ไปหมดแล้วค่ะ
ไปหมดแล้วแถวตำบลเสมาใช่ไหมมีวัดวัดหนึ่ง
ใช่ค่ะ
เออ
วัดอ่า วัด
เจ้าอะไรเลย
โศกแจ้ง
เนาะมี
วัดโศกแจ้ง
โคราชเออวัดโศกแจ้งมีตั้งยี่สิบเอ็ดวัดเนาะแต่เลือกมาก็ดี
ก็มี
ก็นี่สิบสองวันเนาะอ่าขายดีครับ ครับวันนี้มือไม่ทันนาลิเกกล้วยหอมคนเต็มวัดรถมาถึงนี่แหละครับเตรียมมือไว้ดีๆนะครับ <laughs> ขาย อันนี้ก็มาดูเกาลัดเกาลัดเกาลัด เกาลัดขายดีไหมเกาลัด
ขายอย่างดีเลยดีดีดีมาก
นัว เคยมาไหมคนกันไหนขนาดมัน
เมืองคง
เคยมาเนี่ยไหมเอาเมืองคงก็มีไอ้มีไหมก็มีไอ้ มีไอ้สีมาไหม
ไม่มี
เนี่ยมีโนนสูงโนนไทย
อยู่เมืองไทย เมืองไทย
เนาะแล้วก็
เมืองไทยแต่ไม่ค่อยมีคน
นี่ <laughs> ผมก็ไปมาเมื่อคืนนี่
ใช่
วังไผ่ก็หลายนะเมื่อคืนหลายอยู่ครับ
แก้วลูกมาแม่มา
นี่
ลูกหัวแม่อยู่ไทย
นี่
จ้ะลูกมาถึง
โอ้โหของแท้เนาะ
จ้ะ
โนนสูงนอนโนนสูงวันนี้กล้วยหอมลองขายไม่ทันเด้อคนหลายนะวันนี้ เก๊กล้วยหอม เดี๋ยวรอดมาถึงนี่แหละ
ออกมาสามก็สอบ
ไม่ยักทันไม่ยักทันไม่ยักทัน แม่ค้า ครับ นี่ก็ขาย มึกทอด มึกกระต่อยนะมึกกระต่อยโอ้ครับขายดีไหมเมื่อคืนป่ะ ขายดีบอก ครับร่ำรวยด้วยครับ ครับก็น่ากินน่ากิน นี่น้ำหวานแก้วเท่าไหร่ครับ ยี่สิบกับสามสิบ เป็นเป๊ปซี่เนี่ยแล้วน้ำปั่น อ๋อโค้ก ครับผม ชีสบอลสวัสดีครับยายร่ำรวยยังรวยยัง
รวยแล้ว
รวยแล้วรวยแล้วไม่ต้องขายดอก กลับไปนอนบ้าน ชามจักบาทชามจักบาท อ้าวสวัสดีรูปหล่อสวัสดีโอ้รูปหล่อสวัสดีครับสวัสดีครับ อาจารย์ปูอาจารย์ปู
อันละสี่สิบบาทจ้ะ
ยี่สิบบาท
สี่สิบ
สี่สิบบาท เนี่ย แซ่บไหม
แซ่บไหม
เดี๋ยวคืนนี้จะมากิน
อำเภอคงค่ะแซ่บ
<laughs> มาจากไหนอำเภอคง
จ้า
นี่น้ำยาอายดึงมีปะอายดึง
มีน้ำยาไก่
ยาไก่
ยาไก่ยากะทิ
ยาไก่ก็กะทินี่ปลากะทินี่ โอเคครับ
ก็น้ำยาป่าดาวยาป่าก็มี
วันนี้คนจะหลายเด้อเก๊กล้วยหอมคนสูงชอบดูแท้ๆชอบดูจริงนะครับ
จ้า เนี่ย
ใช่ใช่ชอบจริงๆเขาดูด้วย
เราไปเต็มแล้ว
ครับ <laughs> เสือเสือปูน
เราไปเต็มแล้วเหรอ
ผมได้นั่งตรงไหนเนาะเนี่ย <laughs> สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ยายมาดูมาซื้ออายยาย <laughs> ยายมาซื้ออาย ตั้งบุญเนี่ย ครับอันนี้ก็ รวยยังครับรวยยัง
รวยแล้วค่ะ
รวยแล้วกลับไปอยู่บ้านเนี่ยไม่ต้องการ
เดี๋ยวลูกค้าไม่มีกินของอร่อยอร่อย
โอเค ครับผม พ่อค้ามาจากไหนเนาะเนี่ยมาจากไหนครับ
มาจากในเมืองครับ
ในเมืองเนาะทำไมเลือกมาอยู่เลือกกันนี่มันมีตั้งยี่สิบเอ็ดบาททำไมเลือกมาโนนสูง
ใกล้ดีครับ
เอาเลย วันนี้คนเยอะนะครับวันนี้คนมากนะครับกล้วยหอมคนโนนสูงชอบดูครับ ฮะ เยอะทุกวันเนาะ เงินไหลไหลออกเลยเข้าไหล <laughs> โอเค โอเคครับวันนี้ก็มามีของอร่อยทั้งนั้นนะครับมากินได้ครับก๋วยเตี๋ยวชงลูกชิ้นนะครับ โอ้นี่อ่านสุขภาพต้องมาตรงนี้ครับนี่ ก๋วยเตี๋ยวเขาเรียกอะไรก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ชุดขายชุดยังไงครับเนี่ย ชิ้นจักบาทสิบบาทสิบแถมหนึ่งเนี่ย อ้าวเหม็น <laughs> พูดเล่นๆแถมจริง <laughs> โอเคครับมาซื้อหานี่ผมชอบครับอันนี้ชอบชอบของชอบผมโอเคครับ ปลาหมึก ปลาหมึกอะไรนะ ไข่หมึกทอด อันนี้ทอดแล้วใช่ไหมเนี่ย อ๋อแต่ว่ามันเป็น อ๋อนี่ใส่แป้งนะเนี่ยนิดหน่อย
ไม่ใส่ไม่ใส่ไข่แท้
เนี่ย
ไข่แท้เลยพี่
ไข่แท้เลยอืม อ๋อผมนึกนึกว่ามองกันแป้งไม่ใช่เนาะ โอเคกล่องจักบาทดิ หกสิบร้อยหนึ่งใช่ไหมร้อยห้าสิบไม่แต่กล่องเงากล่องใหญ่โอเคของแท้ใครชอบปลาหมึกมาเนอะเด้อครับครับขอบคุณนะครับ อันนี้ก็ใส่กรอกอีสาน โอ้ตอนนี้ตอนนี้คนชอบกินครับ ลูกชิ้นผัดไทย อะไรเฮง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 มีผัดไทยดา นี่ไข่เต่า ไข่เต่าลูกใหญ่จังไข่ไข่ชุดเท่าไหร่ สามสิบเดี๋ยวแวะมาซื้อครับผมชอบ ครับอันนี้หอยจ้อหอยจ้อ รวยไหมครับรวยไหม รวยยัง <laughs> วันนี้คนเยอะนะครับกล้วยหอมคนนนสูงชอบดูครับครับ
วันอาทิตย์กับวันเสาร์
ครับอันนี้ก็โชกุน โชกุนชูชิโอ้ชิ้นอะไรห้าบาทสิบบาท
เกิดวันไหนลูก
คนละวิงเลยครับเนี่ย
วันเสาร์สีม่วงลูกนะ วันจันทร์สีเหลืองนโยมมาวันจันทร์สีเหลืองนโยมนะ นโยมมา
แล้วก็ติดยกกวัดนะครับเนี่ย
วันพฤหัสบดีสีแสดนโยมมาหยิบได้ตอนนี้
ข้าวเกรียบครับถุงละสี่สิบ ข้าวเกรียบอ้าย เก็บกุ้งเนี่ย
สบดีสีแสดนโยมมา
ข้าวเกรียบปลาหมึกย่างใช่ไหมอ๋อ
ได้นโยม
สวัสดีขายเองนี่ลูก เหรอเขาเก็บ
ชอบสีอะไรหยิบ
เขาเขาเก็บอะไรลูกอ่ะเขาซื้อของอ่าขายหน่อยลูกเออโอเคครับ
สีฟ้าเออ
เผื่อใครจะมาดูกลางคืนที่เก๊กล้วยหอม วัดแตกแน่วันนี้ครับสวัสดีครับ วันนี้วันที่สามมกราคมหกเก้า